ครับสวัสดีครับที่รับชมคลิปนี้นะครับนี่ได้พัดลมใหม่มาแล้วครับหนึ่งเครื่องนะฮะไปซื้อมาที่ร้านโกบอนแถวบ้านเลยนะฮะนี่ครับเดี๋ยวเรามาประกอบ กันนะครับมาดูวิธีการประกอบพัดลม Hatari นะฮะรุ่นใหม่นะฮะครับ แกะกล่องเลยครับ
คัตเตอร์ไปไหนวะเนี่ย อ่ะมาถอดพัดลม ไปโกบอนมา พัดลม Hatari แปดร้อยกว่าบาท นะฮะ สีอะไรวะเนี่ย กดครบไหม โอ้ ใบพัด ชุดฝาครอบ ชุดฝาครอบครับ มาประกอบพัดลม นี่ตัวเครื่องตัวเครื่องมาแล้วตัวเครื่องมาแล้ว เครื่องมาแล้วครับ ประกอบประกอบ ตัวเครื่องนะ นี่อะไรหลุดนะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเค ฝาครอบฝาครอบ มีใบอะไรวะเนี่ย ถอดแกนตัวนี้ออก ประกอบพัดลมกันครับวันนี้ประกอบพัดลม
ไหน
มุมกล้องเห็นป่ะ อ่ะได้ป่ะได้พอดีป่ะ อ่ะอันนี้ใส่ ตัวเครื่องให้ขาที่ขา เรียกตีนเป็ด ตีนเป็ดพัดลม ฉีกเลย ของใหม่
อืม
นี่ ใส่ใส่นี่ วันนี้มาสอนวิธีการใส่ประกอบพัดลมนะ โอ้ต้องเอาสายออกก่อน สาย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 ลืมสายเลย สายสอดใส่นี่
ไม่เห็นเรื่อง
ฮะ อะไร สายใส่นี่ครับนี่สายสอด กดลงไปเลยเพราะอ่านี่แน่น ครับ โอเคเขาล็อกพอดี เนี่ยสายก็ เจ็บสายดีๆครับเนี่ยสายตรงนี้ เจ็บนี่ กันดึงสาย เจ็บไปดี นี่ ประกอบพัดลมง่ายๆ นี่ครับ ต่อไปก็ นะฮะใบ ใบพัดฝาครอบพัดลม ปิดเลยครับ ฝาครอบพัดลม มีคู่มือให้ด้วย โอเคคู่มือให้ด้วย ฝาครอบ ใบพัดปกติไหมใส่กล่องมาโอเค ใบพัด สิบหกนิ้วครับพัดลมนิ้วสิบหกนิ้ว อันนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้น่าจะปิดก้นนี่เปล่าครับ เพิ่งประกอบเพิ่งเลยไป มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ดูคู่มือเอาครับ ต้องหลุดมาตรงที่ไหนที่หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนหมุนออก ตัวดำดำ นี่ครับ แล้วก็เอา นี่ฮะ ตัวยึดข้างหลัง ใส่ไปครับ รุ่นนี้ปกติรุ่นอื่นเขาจะมีตัวหิ้วตรงนี้แต่ตัวนี้มาตรฐานครับมันจะมีนี่ หิ้วอยู่ในตัวเครื่องนี้เลยดูสิครับ สวยดีรุ่นนี้ ฮะแข็งแรงกว่าเก่า นะปุ่มอยู่สวย พลาสติกเนี่ยดีครับ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องมีหูหิ้วอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันมันย้ายไปอยู่นี่แล้วเนี่ยของ Hatari นะฮะ นี่ครับ ก็เอาที่ใส่ดีเลยครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับนี่ใส่ดีเลย หมุนเข้าไป หมุนให้แน่น อ่าครับ โอเคครับ ก็ใส่ใบ นี่ฮะใบ ใบ ง่ายครับประกอบพัดลม เนี่ย ใส่จุกดำเนี่ยปิดฝาไว้ข้างหน้าเนี่ย เรียบร้อยครับ นี่ ฝาครอบอีกทีนึง ก็เอายี่ห้อขึ้น ต่างอ่านได้ จะมี กิ๊บล็อกตัวนี้ เคาะล็อกมันเลยครับอืมโอเค นี่ฮะ ใส่ไปแป๊บแป๊บ นี่ครับ ประกอบง่ายครับราคานี่ก็แปดแปดร้อยกว่าบาท ไปโกบนมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมกำลังงงไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนเนี่ยฝาเนี่ย ต้องอยู่ที่ไหนที่หนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ข้างล่างเปล่าอยู่นะ หาดูก่อน มันหลุดตรงไหนที่หนึ่ง เดี๋ยว น่าจะติดนี่ มันอยู่ไหนเราก็ต้องดูคู่มือครับ ถอดออกมาหลุดมามันอยู่ไหน อ๋อรู้แล้ว นี่ไงครับ พอดี นี่ นี่ ฝานี่ที่หลุดเอาเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับนี่ตูดนี่เลยนี่นี่มีล็อกของมันนี่มีล็อกมาล็อก ปิดฝาตรงนี้ไว้ นะ ล็อกตูด นี่นะฮะเนี่ยตูดมันพอดีเลยเนี่ย ที่มันหลุดออกมาครับเนี่ย โอเคเบอร์ห้า ลองเปิดดู ลองเปิดดู ไม่ถึง โอเคเอาละครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ นี่เบอร์สามนะ โอเคครับ เย็น โอเคครับจบคลิปแค่นี้นะฮะ ซื้อมาประกอบเองง่ายๆต้องให้ช่างเขาประกอบใส่กล่องมาแบบนี้เลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เยี่ยม